ผู้สื่อข่าวได้รายงานครับ เทศกาลปีใหม่ตามประเพณีลาว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลิมฉลองปีการท่องเที่ยวลาว สองพันยี่สิบสี่ ในแขวงหลวงพระบางในปีนี้มีท่านทองลุนศรีสุริศประธานประเทศสปป.ลาว พร้อมด้วยภริยาและท่านคำขันจันทวีสุข เจ้าแขวงนครหลวงพระบาง ท่านนางสวนสวรรค์วิยะเจต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยว พร้อมแขกในและต่างประเทศร่วมอีกสิบประเทศ ซึ่งในปีนี้ครับทางแขวงหลวงพระบางได้มีการเชิญท่านนายธรรมนูญภาคทูปผู้จัดการการท่องเที่ยวเลยไปร่วมในพิธีขบวนแห่นี้ด้วยครับ สำหรับสงกรานต์หลวงพระบางจัดงานสิบวันยิ่งใหญ่ไม่แพ้เมืองไทยครับ พร้อมชมวิถีอันเรียบง่ายแต่คลาสสิกของชาวลาวเมืองหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกสปป.ลาว ถือว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้องของประเทศไทยบ้านเรามาช้านานแล้วครับมีวัฒนธรรมประเพณีภาษาที่คล้ายกันมาก โดยเฉพาะงานประเพณีสงกรานต์ที่เมืองหลวงพระบาง จะจัดในช่วงวันเดียวกันกับประเทศไทย ทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองหลวงพระบางจัดงาน สิบ วัน แต่ละวันจะมีกิจกรรมต่างกันมากมาย เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมกันสืบสานประเพณีอันยิ่งใหญ่ โดยในวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา มีการประกวดนางสังขาร หรือนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานธาตุหลวง ส่วนวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา พิธีแห่ช้างจากลานธาตุหลวงไปยังวัดใหม่สุวัฒนภูมาราม และวัดเชียงทองพร้อมเปิดงานตลาดนัด งานฝีมือหัตถกรรม และงานเทศกาลอาหารลาวสำหรับวันที่ สิบสี่ เมษายน พิธีอัญเชิญพระพุทธรูป และงานเทศกาลอาหารลาว และสำหรับวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา เป็นพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปสรงน้ำพระตามวัดต่างๆ ในเมืองหลวงพระบาง ก่อเจดีย์ทราย การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ส่วนวันที่ สิบห้า เมษายน ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาวลื้อ บ้านผานมต่อด้วยขบวนแห่จากหน้าพิพิธภัณฑ์ไปยังวัดเชียงทอง ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล และวันที่ สิบหก เมษายน พิธีใส่บาตรพระสงฆ์วัดแสน บูชาพระธาตุจอมศรีชม ขบวนแห่และการแสดงรามเกียรติ์และพระรักษ์พระราม ส่วนวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า เมษายนนี้ อัญเชิญพระบางพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองประดิษฐานณวัดใหม่สุวัฒนภูมาราม ให้ประชาชนสรงน้ำสักการะและวันที่ ยี่สิบ เมษายน อัญเชิญพระบางกลับไปประดิษฐานที่หอพระบาง อันจบพิธีสงกรานต์ของหลวงพระบางครับ สปป.ลาวถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานสงกรานต์แห่งอุษาคเนย์ที่ยังคงรักษารูปแบบประเพณีดั้งเดิมที่งดงาม โดยขนบธรรมเนียมและวิถีอันเรียบง่ายแต่คลาสสิกของชาวลาวไว้ จึงเหมาะแก่การไปสัมผัสด้วยตาตัวเองสักครั้งหากมีโอกาสไปเยือน ส่วนที่นครหลวงเวียงจันทร์ประชาชนชาวลาวพร้อมอุปกรณ์สาดน้ำครบมืออาทิเช่นปืนฉีดน้ำขันและถังน้ำออกมารวมตัวสองฝั่งถนนเพื่อสาดน้ำส่วนในนครหลวงเวียงจันทร์ครับประชาชนชาวลาวพร้อมด้วยอุปกรณ์สาดน้ำครบมือครับเช่นปืนฉีดน้ำขันและถังน้ำออกมารวมตัวริมสองฝั่งถนนเพื่อสาดน้ำส่งสุขให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปมาบนท้องถนนในนครหลวงเวียงจันทร์เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่และตามประเพณีลาวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ดอท คอม และสำนักข่าวสินหัว